สวัสดีค่ะ เซลแป้งร้านดีเจริญยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่วงขายกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เซลแป้งจะมานำเสนอตัว Kawasaki Versys พันนะคะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งสำหรับคันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด ราคาขายที่ร้านเราอยู่ที่ สี่แสนห้าพัน อุปกรณ์แต่งครบแถมไมล์ยังน้อยมากๆนะคะ ไมล์แค่ สามพัน เท่านั้นคุ้มต้องรีบเลยนะคะ และหลักๆตัวนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้โปรโมชั่นลดสูงสุดถึง หมื่นเก้าพัน เลยไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะคะ ต้องรีบเลยนะคะสำหรับตัว Versys พันจุดเด่นหลักๆเลยของตัวนี้มันจะเป็น sport touring ทางดำที่ตัวเครื่องยนต์จะนุ่มและเงียบมากเลยนะคะ เน้นการขับขี่ที่ smooth แล้วก็นุ่มนวลนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการความเร็วหรือแรงบิดของ Versys พันก็ตอบสนองได้ดีเลยทีเดียวนะคะ อุปกรณ์ชุดแต่งในคันนี้ต้องบอกเลยว่าเน้นความสะดวกสบาย หลักๆก็จะมีชุดแต่งออกจากศูนย์มาเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบๆคันเนี่ยได้ของแต่งอะไรบ้างนะคะสำหรับคันนี้ ชิวหน้าจะได้ชิวของ Puit สี smoke crash bar ติดจากศูนย์เลยนะคะ ส่วนไฟสปอตไลท์มีให้สี่ดวงเลยนะคะ การ์ดหม้อน้ำ การ์ดโช้ค ส่วนการ์ดแฮนด์นะคะได้ของ เอส ดับเบิลยู Motec กล่องหลัง สาม ใบเลยนะคะ ติดจากศูนย์เลย แล้วก็อุปกรณ์จับโทรศัพท์ต่างๆนะคะ ที่มีมาให้ครบเลยทีเดียวนะคะสำหรับราคาขายคันนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนห้าพัน นะคะ ส่วนเรทดาวเริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน ผ่อนสูงสุด สี่ ปีอยู่ที่ แปดพันสามร้อย นะคะ แต่ตรงนี้หลักๆจะมีค่าประกันชั้นหนึ่งด้วยค่ะโอ้แล้วก็ส่วนต่างที่จัดได้ไม่เต็มนะคะ รวมๆคันนี้ก็ใช้เงินประมาณแสนต้นนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ ก่อนช่วงปีใหม่ให้ลูกค้านะคะ ก็คือไม่ว่าจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสด รับทันทีส่วนลด หมื่นเก้าพัน นะคะ ไปหักลบกับตัวเงินดาวน์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าในกรณีลูกค้าอยากได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมแนะนำโทรติดต่อเซลแป้งมาได้เลยนะคะสำหรับเอกสารที่ใช้ในการจัดไฟแนนซ์ก็หลักๆ ถ้าเป็นพนักงานประจำนะคะ ก็ใช้เหมือนเดิมเลย statement ย้อนหลัง หก เดือน สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน ส่วนธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็แนะนำให้โทรปรึกษาแป้งเป็นเคสๆเนาะอ่ะเดี๋ยวลองมาเบิ้ลท่อเดิมให้ฟังนะคะคันนี้ อืม อ่ะต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้เสียงค่อนข้างนุ่มและหนักแน่นในท่อเดิมของเขานะคะ ในเครื่องสี่สูบต้องบอกเลยว่าเสียงเพราะหนักแน่นมากเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถคันนี้หรือว่ารถอื่นๆภายในร้านไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือบิ๊กไบค์นะคะ ลูกค้าเข้าไปที่ร้านค้าใน Facebook ดีเจริญยนต์นะคะ หรือโทรสอบถามเซลแป้งตามเบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า นะคะ add ไลน์ตามเบอร์ได้เลย หรือจะ add เป็น พี เอ เอ็น จี หนึ่ง สาม สี่ สอง นะคะ ให้แป้งส่งรูปหรือรายละเอียดเรทผ่อนดาวให้ได้เลยค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกคนกดไลค์กดแชร์ Facebook นะคะ ร้านดีเจริญยนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ